ค่ะพามาที่การมอบทุนสงเคราะห์เด็กและเยาวชนท้องที่กันดารกันค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 มอบทุนการศึกษามูลนิธิสงเคราะห์เด็กและเยาวชนในท้องที่ธุรกันดารในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี 2568 เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนในพื้นที่ห่างไกลค่ะ พันเอกนิปกรณ์ โคชมหิตผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้มอบทุนการศึกษาของมูลนิธิสงเคราะห์เด็กและเยาวชนในท้องที่กันดารในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี 2568 ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญซึ่งแสดงถึงความมุ่งมั่นของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลขาดแคลนทุนทรัพย์และเข้าถึงบริการพื้นฐานได้ยาก มูลนิธิสงเคราะห์เด็กและเยาวชนในท้องที่กันดารในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ความช่วยเหลือด้านการศึกษาและอนามัยแก่กลุ่มเป้าหมาย
ค่ะการมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้นะคะไม่เพียงแต่เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระทางเศรษฐกิจของครอบครัวเยาวชนเท่านั้นค่ะแต่ยังเป็นการจุดประกายความหวังสร้างกำลังใจและส่งเสริมให้เยาวชนนะคะมุ่งมั่นตั้งใจศึกษาเล่าเรียนค่ะเพื่อเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชนสังคมค่ะและประเทศชาติในอนาคตโดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 นะคะก็ยังได้ให้โอวาทแก่เด็กและเยาวชนที่รับทุนค่ะพูดคุยรับฟังความต้องการข้อเสนอแนะและปัญหาที่พบในการดำเนินชีวิตและการศึกษาค่ะซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งนะคะในการพัฒนาการให้ความช่วยเหลืออย่างตรงจุดและยั่งยืนในระยะยาวต่อไปค่ะ